เออเฮ้ย ไอ้วัยรุ่น ไอ้ยา
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ โอ้ ทำอะไรวะ
นั่งเล่นครับพี่
นั่งเล่นเหรอเอ้ยเองไม่ได้ทำงานเหรอวะ
ครับวัน นี้เงินออกก็เลยเมื่อยเทปูนเมื่อวาน
เหรอเงินออกเท่าไหร่
เลย เงินออกวันนี้แหละ
เงินออกเท่าไหร่
ฮะ
เงินออกเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยพี่ตอนเย็นได้ครับ
ใช่เหรอได้กี่เดือนแล้วนี่
มัน แบบมันยากอะพี่
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเดือน ต้องใช้เวลานาน
ไม่เดือนเองทำมากี่เดือนแล้ว
ผมทำมาได้3 เดือนแล้ว
เดือนตะกี้
4 เดือนกับวัน
อ๋อเองได้เดือนเท่าไหร่นี่
ผมได้วันละ400 420
โอ้ โอ้จริงบ่
ครับเมื่อก่อน300เองพี่เดี๋ยวนี้เขา
วันนี้ขึ้นแล้วบ่ แล้ว
ขึ้นมา
แล้วปกติเองได้เดือนเท่าไหร่
ก็ ผมกรรมกรเนาะก็ได้แค่400แค่นั้นแหละ 420
ไม่เดือนหนึ่งพี่ถามเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะ
เออ
เดือนก็ตกเป็นหมื่นนะพี่
หมื่นเท่าไหร่
12,000
ไอ้ยา12,000เลยบ่
ครับ
โอ้เองแจ๋วแล้วว่าได้เดือนละ12,000เลยนะ
ครับ
เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วนี่
เก็บเงินนะ
เออ
โอ้ได้4,000เองพี่
โอ้เก็บเงินได้4,000ทำ
ครับ
ทำ3 เดือน
บางทีพี่ชายเดือดร้อนอยู่ที่บ้านก็มาส่งไปให้มันบ้างนั่นแหละ
อืมเองดีเลยวะ เองส่งเงินให้ไอ้ตองใช้ด้วยบ่
นั่นแหละก็ ครับก็มันกรีดยางช่วงหน้าฝนเนาะ
อืม
ทำอะไรไม่ได้เนาะ
เออ
ก็อยู่นี่ผมทำได้ตลอดไงทั้งฝ้นทั้งแดด
โอ เองส่งกลับบ้าน เดือนเท่าไหร่นี่
ส่งให้มันทีละ1,500แหละส่งให้
ไอ้ยา ส่งให้มัน
น้องให้
แล้วย่าเองล่ะย่าเองอ่ะ
ย่าผมนะ
เออ
ย่าผมก็ส่งต่างหาก
เอง
1,000ครับ
อ๋อเองส่งให้ย่า1,000ส่งให้พี่ 1,500
ครับ ครับ1,500นี่ก็คือ มีป้าคนหนึ่งอยู่เขาดินใต้
เออ
คนละ500 ก็
เออ
ไอ้1,500นี่ก็คนละ500ใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็มีป้าผม ไว้ พี่ชายผม500แล้วก็น้องชายเล็ก500
เออ ไอ้ต้านะ
นั่นแหละครับ
เอง500ไอ้ยาโอ้ยเองขยันดีแต่ว่า เองทำงานส่งเงินกลับบ้านนี่โอ้สุดยอดเลยเว้ย
ส่งเงินกลับบ้านด้วยเก็บไว้ด้วยพี่
ไอ้ยาเก็บไว้ด้วยเด้ออย่าใช้เยอะเด้อ
ครับ ข้างหลัง
ฮะ อยู่กับใครนี่
เผื่ออนาคต
อ๋อเผื่ออนาคตข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหลัง
เอ อเองจะอยู่ เองจะอยู่นานไหมนี่อยู่นั่นน่ะ
<laughs> ก็ อูนานแล้วพี่
มันเงินดีเนาะ
ครับมันเงินดีครับ
โอ้วันละ 400แล้ว
มันมีงาน มีงานตลอด
แล้ววันนี้หยุดบ่
วันนี้หยุดครับ
บ่
ขอพักเขาวัน
เหนื่อยเนาะ
ครับเหนื่อย
เอ อเนาะ พักไป
และเนาะ
ฮะ
คนเคยใช้ชีวิตแบบความลำบากอะเราก็ต้องแบบลำบาก
นี่ เออ
หน้าอาจจะเป็นแบบเศรษฐีอะไรก็ว่าไป่เนาะ
นี เอ้ยความฝันเองยิ่งใหญ่ว่ะ ความฝันเองนี่สุดยอดเลยว่ะ เองอาบน้ำไหมนี่
คิด อาบคิดถึง
อาบ เออจริงบ่ อาบเช้าเย็นไหมนี่
ครับก็เลยโทร อาบเช้าเย็นเที่ยงครับ
ขี้กากหายัง
ร้อนมาก
ไปอยู่นั่นขี้กากมีไหม
ไม่มี
ไอ้ยา เอ้ยตอนนี้ถอดเสื้อเดินเลยบ่
ถอดเสื้อเดินเลยถอดเสื้อทำงาน
ไอ้ยา ไม่มีขี้กากนี่ถอดเสื้อทำงานเลย
อืม <laughs> ธรรมดา
โอ
หาแล้วก็ต้อง
้
อาบน้ำไปเรื่อยๆไม่อาบน้
นั่นแหละรู้จัก อาบน้ำแต่ตอนเย็นบ่ตอนเช้าไม่อาบบ่
ำตอนเช้าไม่อาบประหยัดน้ำ
อู้เองจะประหยัดทำไม
อาบทำไมอาบตอนเช้าแล้วกระเทินก็ไม่ต้องไปทำงานหรอก
อ๋อ
ก็
ก็อาบน้ำให้มันสดชื่นเลยเนาะค่อยไปทำงานเนาะ
สดชื่นปกติของผมอยู่แล้ว
บ่ เอาแล้วสาวเองหนู
หัวใจ
สาวเองล่ะ
สาวไม่มีพี่
เอา กามแล้วคนขยันแบบเองทำไมไม่มีสาววะ
เดี๋ยวเรื่องความรักอ่ะ ตอบไปก่อนเลย
เออ
เอาเป็นเรื่อง ดีกว่า
เรื่องงานดีกว่าเนาะ
ใช่ไหมล่ะพี่
อืม เออว่ะไอ้นี่
ถ้าเดี๋ยวเขาก็มาหาเราเองเราไม่ต้องไปหาความรักอ่ะ
เออ โอ้พูดถูกใจเว้ย ไม่ต้องวิ่ง
น้ำตาไหล
วิ่งตามเขา
<laughs>
โอ้เองอยู่นานนี่เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านวะคิดถึงนะนี่
ปีใหม่ปีใหม่พี่ได้เจอกันครับ
โอ้ โอ้ปีใหม่วะเออจัดไปงั้นน่ะกลับมากี่วันนี่
ปีใหม่ ครับ จะเอาของฝากไปด้วย
โอ้ไหนมีอะไรได้ของฝากอะไรของฝาก
เดี๋ยวผมซื้อไปให้พี่
จริงบ่
จริง
ไม่เชื่อว่ะไม่อยากจะเชื่อเลย
อืมจริงๆไม่โกหก
อะไรเอาอะไรเอา
ฮะ
อะไรเอา
พวกขนมพวกไอ้ปลาลงปลาร้า
ไอ้ยาแถวนั้นมีปลาร้าด้วยบ่
นั่นแหละ
นอมเหรอวะ
แพงแต่หัวใจอ่ะก็แบบอยู่ด้วยกันเสมอหัวใจอ่ะ
นี่ สุดจัดเลยว่ะ โอ้สบายดีไหมสบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดีเนาะ
ครับผม
เออเนี่ยไม่ได้ลงเองนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาคลิปนี้ลงเลยเนี่ย
พี่ รอเหมือนเดิมไหมนี่
ฮะหล่อเหมือนเดิม ว่าทำงานปิดหน้าปิดตาเนี่ยว่า
จริงว่ะ สิวหายหมดเลยนี่พี่
เออ สิวหายหมดเลย
ผมมีครีม
อะไร
นี่
ไหนเออใช้นิวเวียเลยบ่ ไอ้ยาใช้
ครับ
เดี๋ยวนี้รู้จักใช้คงใช้ครีมด้วย
ใช่ครับ
ไอ้ยาดีเถอะวะ
แต่ถ้า ยังไม่ได้เลยพี่กลัวสิวขึ้นเหมือนเดิม
ฮะ โอ้กลัวสิวมันขึ้นเหมือนเดิม
ใช่เซรั่มนี่ผมแพ้เลยแต่ถ้าอันนี้แพ้
อืม อ๋อไม่แพ้ใช่ไหม
อย่างอื่นผมก็แพ้
เออแพ้อะไร
แพ้ในเรื่องความรักพี่
โอ้ไหนขอคำคมหน่อยดิ
นะ
คำคมคำคม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอาไปหาคำคม
เอาผม ลืมแล้วแหละ
ฮะ
ทำแต่งานงานอยู่กับช่างมากเกินเลยลืมคำคมเลย
โอ้ ไม่มีบ่ วันนี้
ไม่มีเลยความ
วันนี้ไม่มีคำคมเหรอ
คมอ่ะ มีแต่ตัวกับหัวใจนี่แหละพี่อย่างเดียว
อืม ใช่ไหมเออดีแล้วส่งเงินกลับบงกลับบ้านบ้าง
ครับ ครับ
เหลือใช้เท่าไหร่นี่
ฮะ
เหลือใช้เดือนเท่าไหร่นี่
ผมเหลือใช้ก็3-4 พันพี่
ไอ้ยะ
แต่ก็ไม่ค่อย
ใช้
มากหรอกเพราะว่าค่าน้ำค่าห้องอะไรก็ฟรีเนาะพี่
เออ อ๋อ
เราแต่เราแค่เก็บอย่างเดียวอ่ะเราแค่ซื้อกับข้าวมากินเองแค่นั้นแหละ
อืม อืม อืมดีแต่วะ
ครับ
เออดีดีดีรู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง
ใช่ครับ
นั่นแหละอันนี้ทำอะไรนี่กินน้ำท่อมบ่
อืมกินน้ำไอ้เนี่ย
อ๋อ ว่าอะไรกินน้ำท่อมกับอื่น
กาโตะ ไม่กินพี่ไอ้ของพวกนี้ผมไม่ยุ่งเลยพี่เอ้ย
อ่าตอนนั้นยังกินเลย
ถ้าผมยุ่งนี่ผมแบบ นิสัยไม่เหมือนเดิมหรอก
ไอ้ยะ
จริง
เออ
กลายเป็นขี้เกียจพี่
เออดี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 
ขยันเป็นขี้เกียจไงผมเลยไม่เอาไง